4 อาการปวดหัวปวดตรงไหนบอกอะไรได้บ้างมาดูกันครับ 1. เครียด ปวดรอบศีรษะ ขมับ หน้าผาก กลางศีรษะ และท้ายทอยสองข้าง 2. คลัสเตอร์ ภาวะปวดหัวรุนแรงเฉียบพลัน ปวดบริเวณดวงตา และลามไปถึงจุดอื่นๆได้ 3. ไมเกรน ปวดหัวซีกเดียว เปลี่ยนซีกซ้ายขวาได้ อาจมีอาการคลื่นไส้อาเจียนร่วมด้วย 4. ไซนัส มึนหัว ปวดขมับ ปวดฟัน ร่วมกับคัดจมูก น้ำมูกไหล วิธีบรรเทาอาการปวดหัวนะครับ 1. นอนให้เพียงพอ 2. ไม่เครียด ผ่อนคลายร่าเริงเข้าไว้ นั่งสมาธิก่อนนอน พักผ่อนจิตใจให้สบาย 3. ประคบเย็น ใช้น้ำแข็งก้อนเล็กๆนะครับห่อผ้าแล้วนำมาประคบบริเวณที่มีอาการปวด 4. ทานยาแก้ปวดได้ ยาพาราเซตามอลนะครับ ช่วยจะบรรเทาอาการปวดได้ระดับหนึ่งนะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคน ขอบคุณครับ